ไอ้น้ามาหาธิดาสวรรค์บางน้อยนะ
สวัสดีครับ
อยู่กล่อมน้อยกลาง
มื้อนี้พ่อครับ ช่องบั้งไฟอิสานเหนือครับ
โชคทวีบางน้อยใต้มือครับรุ่นเลยครับสองร้อยสิบราคาโชคทวี
มื้อนี้ก็ อยู่จังหวัดหนองคายครับ มื้อนี้ก็ประเดิมบั้งแรกครับพี่น้อง
ไอ้เต้าเจ้าลูกกันพี่ยังมามาดอก
คือ บั้งไฟทอซีครับ สลัดหางครับพี่น้อง ของทีมงาน
ส่วนบางไงครับ
ปีศาจหางครับ
สลัดทางนะครับพัน ตีบัวเทา
ขึ้นหลายคนแล้วทันก็หักดอกเด้อ
แต่ผมเชื่อดอกพี่น้องหนองคาย หยุดมาในหลายปี นะ คงจะ จำช่องแล้วละ
นี่ทีมงานเฮาก็มา
อยู่ผมนี่นะครับ
นำกัน
เจ้าฉบับสมัครจะก้อยเอาปีให้ผมเลยอ่ะ
สี่บั้งครับ ทอสองนี่สองบั้งทอนิ้วสองบั้งครับ
บางน้อยรุ่นเลยครับบางนิ้วครับธิดาสวรรค์สองร้อยไรหาวิอ่ะ ให้เพิ่นพ่อได้ยอดแยกกันครับพ่อหลาย อ่ะชิมลาครับพร้อมแล้วครับธิดาสวรรค์สองร้อยไหลหาวิพร้อม
อ่ะเข้าที่ครับหนึ่งสองสามโชคดีครับไป
บางน้อยกันรุ่นไม่ทาเลยครับโชคทวีสองร้อยสิบเตรียมไปเลย
ครับบังแรกครับ ราคา สองร้อยครับพี่น้อง
ไปครับธิดาสวรรค์
กินนี่รู้ว่า เมื่อกินนี่มันรู้ไปด้วย
บังแรกของทีมงานครับ
บ่บวกยังบ่ บอกครับ อ่าธิดาสวรรค์ลาล่า
เพียวเพียว
คิดไปมาครับธิดาสวรรค์
ราคาสองร้อยครับพี่น้อง
เบา
หวังได้ก็ไม่น่าจะไว้ใจ
บอกอนุญาต
เป็นจังใดล่ะ
บอกอนุญาตบอกอนุญาต
มันทำทาอยู่
โอ้
แต่ก็ยืดตัวไปได้เหมือนกันครับโชคทวี
บังแรกของรายการครับนี่ครับของทีมงานครับราคาสองร้อยครับ
ธิดาสวรรค์ก็ประคองตัวมาเรื่อยครับธิดาสวรรค์
สองร้อยราคาเดียวครับ
มาตามฟ้าพื้นเดียว
หกสิบพันอ่ะแปดสิบ
อ่ะเป็นลมเอาช่วงล่างเหมือนกันธิดาสวรรค์
ลุ้นครับพี่น้อง ลุ้นครับสองร้อยครับ
มันล้มเกินกันดีอยู่
อ่ะธิดาสวรรค์ อ่ะ พอไหวอยู่ครับธิดาสวรรค์ตอนนี้ก็สองร้อยผ่าน
ออกสิบวิออกสิบวิ
อ่ะโชคทวีทองนี่ได้เสื้อเขียวนะครับธิดาสวรรค์เวลาครับสองร้อยสิบห้าวินาที
ผ่านครับบังแรกของทีมงานครับ
การสองร้อยสาว
สีครับ
กับสลัดทาง
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามโชคดีครับไป ปล่อยครับ จี้ไว้จี้เสื้อไว้ โอ้ ประเดิมฐานครับของ
สี่ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าสี่คน
บวกพระองค์หนึ่งหลวงพี่เต้น
เป็นอย่างสวยงามครับพี่น้อง
โอ้ยหัวใจจะละลาย ยินเสียง
เหมือนกัน อ่าสี่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าสี่คนบวกพระองค์หนึ่งบวกหลวงพี่เท่ง
ครับมันได้รับเต้นด้วย
เอาอีกสามบังคุณเอาเอ้ย เออยังอีกสามบังอยู่
ยังมาเรื่อยครับของตัว
เอาถนัดเอาใส่ท้ายรถเขาก็ใส่ไปเมื่อรถ เก้าบาทว่าท่านถือว่าเขาซื้อ ใจเย็นจังสันได้พี่น้องที่ตนเล่าแน่
ฮะ บาทนี่ประกาศ
ครับ
ผู้ใดอยากได้ต่ออยู่กล่องมันเงิน
อรุณไหมครับ
บางที่สองไปแล้วครับพี่น้อง
ครับไอ้เสียเขียวเขียว เพราะว่าเขาว่าให้ขึ้นหน้าฐานเนี่ยคนไปขึ้นบน วนเออ เต้าจะเป็นบ้าครับไอ้หนาว
บางที่สองครับราคา สองร้อยสิบครับบางที่สองครับพี่น้อง
สวรรค์ห้าวิเจ็ดวิสองร้อยตั้งพร้อม
เข้าที่ครับหนึ่งสองสามโชคดีครับไป
ขอโทษหลายๆด้วยไอ้เต้านะผมเริ่มง่วง แล้วก็เป็นยัง
ราคาสองร้อยสิบรุ่นกันไปพี่น้องของทีมงานครับ
โอ้ไกลไกลร้อยก็ได้คุณ ทำลงมาได้ ฮอดฟางแจ้งบอกไม่ได้ฮอดฟางแจ้ง ฮอดฟางแจ้งบอกไม่ได้
ถามมาจากคุณแม่
ถามมาแล้วก่อน ประกาศนิดนึงครับ
ราคาสองร้อยสิบครับพี่น้อง
สองหนึ่งหกหกหนองบัวลำพูนะพี่น้องสองไม่
ออกแล้วครับพี่น้องออกร้อยสี่สองร้อยสี่สิบหกครับบางนี้ครับ
อ่าไม่ต้องรอ
ผ่านครับพี่น้อง
สำหรับพี่น้องคณะ
ก็ไปบังไฟของเสียหมูครับ เสียหมูบันเรือบันเมกครับ
สองร้อยสิบ ขวามือ
เอาบังไฟเสียหมูครับบางนี้ครับค่าสองแปดห้าครับ
ที่ครับขอให้โชคดี หนึ่งสองสามโชคดีครับ โอ้ เริ่มมาแล้วมีควันพี่น้อง อย่าถามหา
เอาเมฆลิบมับครับ
เขารวด เข้าฟัง
บ่ผ่านครับบังไฟเสียหมูครับ ออกร้อยแปดสิบครับ
ใจไหม
เฮ้ยไม่เจ็ดร้อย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 
ยังมาตุ้ยๆขาวที่บอกทวีรถแบบ
ที่ยังสั่นที่เล่น
ล่องล่างทอสองบังแรกครับแล้วล่องล่างครับพี่น้อง
หนึ่งสองสามโชคดีครับโชคมงคล
ตัวเราขึ้นดีดิน่าเพ่งเนี่ยต้องหมดลงก่อน
โอ้ เข้า
อ่ะเข้ามีดเหมือนเดิม
มันบ่ค่อยหนุ่มปานไหนดิแล้วตัวขึ้นดีดิ ทำกับของกู ทรงละ
อ่ะดูครับชีวิตของ
ทอซี่สลัดหางนะพี่น้อง
มาแล้วครับทอซีครับ
ฟังนี่แหละครับเดี๋ยวมันเอาปี้มาผมจะประกาศราคาให้พี่น้องได้ดู
สลัดหางครับปล่อยหางครับ
สลัดหางสลัดหาง ปิ้งอะไรปิ้งหาง
อ๋อ บัตรบ่ได้มาดอกส่ง
ต้องลงคาถาของดีกันครับพี่น้อง
อารมณ์เลยครับทอซีครับสลัดหาง ช่อชัยวัฒน์สองร้อยไร่ห้าวิ
ชอชัยวัฒน์ครับ สองร้อยถึงห้าวิ
อ่า
เป็นบั้งไฟปล่อยหางครับ
ค่ายนี้นะครับผู้ใดต้องการผมทีผมยังมาติดต่อกับเพิ่นได้ครับ พี่น้องบังไฟนี่ปกตินี่เราจะคิดราคาพิเศษเลยครับคนบ่รู้จักสมมตินะขั้นสามร้อยถ้ารู้จักกับเราขั้นห้าร้อย อะ ชอชัยวัฒน์ครับหลุดเลยครับสองร้อย ไหลหาวิสลัดหาง โอ้มันห้องมากผมก็ตกใจด้วยคนตื่น นี่เลยพี่น้องสี่ใส่ละห้องใส่ผมเลยผมได้นั่นบ่เครียดบ่เครียด
เดี๋ยวนี้เล่นกันเอ็ดเอาแอกันเนาะ
ฮะ
เล่นเอาแอสิเนาะต่อสองต่อสามมันนี่ร้องมันของเขาของนี้บัดน่ะ
มันใหญ่โพด บ่บ่บ่
โอ้ไปเขาเดี๋ยวค่อยขึ้นเอง
อ่ามาเอาค่าเก้าอี้แน่นะได้เขามาเอาเก้าอี้ทั้งรถท่าน ไอ้ละพวกพวกผมเนี่ยละ เผลอว่าอะไรเนี่ยมันเอาใส่เป๋านะเนี่ยท่าน
เอาดี
อ่ะก็หมุนรอบตัวมาประคองตัวได้อยู่ครับหนุ่มรถไถ
ตัวสำคัญนะ
ประคองตัวได้ ตามฟ้าพื้นเดียว
มันมีเงินสองร้อยมันยังไม่เห็นลงไฟกันนะ
จอยไหล
วันนี้จ้างกูเหลือสี่สิบบาทขอยังไรหกสิบด้วย
มาลุ้นบั้งไฟ ทอซีครับชอชัยวัฒน์
อ่ะผ่านออกมาแล้วสวัสดีนา
เป็นบั้งไฟสลัดหางครับ
ประคองตัวมาเหมือนเดิม เจ๊ครับสองแปดเจ็ด
เอาเลยไปนอนเบิ้งสิหรอข่อยบังเจ้านี่นะ
อ่ะชอชัยวัฒน์เข้าที่ขอให้โชคดีครับ
ข่อยอยากเบิ้งนี่เดี๋ยวข่อยก็ได้ข่อยญาติ
หนึ่งสองสามโชคดีครับไป ไปครับชอ
แข็งเนี่ยแข็งว่าแข็งเลยลงเลยเนี่ยวะ พูดนะ
อารมณ์ใช่พรไปเลยครับสองเจ็ดห้า
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา
ชอชัยวัฒน์
ไม่ได้ซักเนาะ เห็นอยู่บ่ตอนนี้เห็นอยู่บ่
ไปตะวัดปลายนิดนึง ของชอชัยวัฒน์
เอาไรดอน
มาด้วยกันครับยังไม่ออกดู
อ่ะบอกวัดสับเอาอะไรดอน
กำลังเผาจำนวนทวนทวนอยู่ เผาจำนวนทวนทวนไฟลุกวาบวาบไฟดับก็มาคือเก่า ภาพเสื้อมาเหมือนเดิม
เอ้ยไป
เป็นลักษณะบั้งไฟคาบเกี่ยวมาครับ อ่าอยู่ระดับมือกรรมการครับหอจกรนันทิสิริพัฒน์ ช่วงนี้เหยื่อมาตรงๆ เตรียมไฟร่อนเหยื่อมาตรงๆครับช่วงนี้ เอาบั้งต่อไป
ครับกำลังมาแต่งครับ ป้อมมะขามสองเจ็ดสี่ พัชราพรบวกดาวจรัสแสงสองเจ็ดสี่ รุ่นเลยพี่น้อง
เตรียมไฟหางร่อนเหยื่อมาตรงๆครับช่วงนี้
เป็นบั้งไฟสลัดหางครับ ไฟทอซีครับ
อีกขึ้นครับร้อยยี่สิบสาม
ฝากแต่งได้แล้วจะได้ไปพรบางไว้ไง พิจารณาให้ไว้ละ จะปล่อยบางไงครับให้ไม่ได้สวนบางหน่อยสักห้าเจ็ดสิบ
แล้วก็บั้งไฟสังโยครับพี่น้อง สังโยหนองคายครับ เป็นบั้งไฟสลัดหางครับ
บรรยากาศจังสีใหญ่ข้ามเป็นเกณฑ์ครับ
บั้งไฟทอซีครับพี่น้อง
มีราคาเร่งออกมาเลย
อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบพอดีครับป้อมมะขาม อ่ะมาเรียกครับพัชราพร อ่ะบริเวณตัวลูกบอกให้ไปยี่ดอก ไปยี่ดอก
ทองตีเขาก็ลดไปเลยครับสลัดหางนะครับ ราคาสองสามห้า
ราคาสองสามห้าครับ บังไงครับบังนี่แหละครับ
โอ้ เมื่อนี่เฮ็ดปลาว่าผมนี่เป็นโรคโควิดแล้วเนาะอยู่ผู้เดียวครับเนาะ
ตัวนี้กูเป็นแผนกแบกกูแผนกมัด
บังไฟพยายามตอนนี้ครับพี่น้องเมฆอะไรมันจะได้ต่อกันบางหนึ่งโพบางหนึ่งขึ้นนะ
แจ๊แจ๊กดแล้วบ่เนี่ย
ทีมงานเราออกไปแล้วครับ
ลงเลยครับเสือสามข้อทอสองครับ
บังนี่บังแรกครับท่อสองครับ
สองแปดศูนย์ถึงแปดหนึ่ง
ไปเลยไปเลย
แปดสิบแปดสิบเอ็ดอะไรครับราคา
เออบังไฟในทีมงานเขาครับไปแล้วครับ
ครับพร้อมกันลงมาเลยครับ ฟาร์มลงเลยครับช่างโย สลัดหางครับ สองสาม ห้าราคานะครับสองร้อยสามสิบห้า อ่ะนั่งลงมาเสียแดง จัดสายเลยก็ได้เห็นแต่สายอย่าง
ขอให้โชคดีครับช่างโย หนึ่งสองสามโชคดีครับไป
โอ้ย
ไปตะวัดไปครับทีมงานช่างโย
เรียบร้อยครับ
ไปตะวัดทิ้งลากลงมา หางตึงออกมาครับทีมงานช่างโย หางตึงออกมา ซากอยู่ข้างล่างหางอยู่ข้างบนครับช่างโย กิ่งออกมาก็เบาได้อยู่ครับแต่ก็ต้องวัดกันที่ระดับ เอ๊ะครับช่างโย
ทีมงานกำลังแต่งอยู่ครับ
หนึ่งจุดหนึ่ง
นี่ครับบังไฟในทีมงานครับ
เสือสามโคกเย่ไม่ได้วิ่งครับเสือสามโคก
บังไฟ
เป็นลักษณะปั้งไฟทิ้งหัวไปหลุดออกแล้วก็เอียงไปหางแล้วเหย่ลงมาเลย
ทอสองครับ
อ่ะเหย่มาท่าเดียวครับ
อันนี้ก็อยู่บ้านท่าจานครับพี่น้อง
ไม่ไหวครับเสือสามโคก
บ้านท่าจานตำบล
อีกชุดครับเสือสามโคก
หินโง่มครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ
เวลาครับหนึ่งร้อยแปดวินาที
เจ็ดสิบเจ็ดหาแล้ววะ
ราคาเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดหาครับของทีมงานครับ
เอาเลยครับธิดาสวรรค์เจ็ดสิบเจ็ดห้าพร้อม
เข้าที่ครับหนึ่งสองสามปล่อยครับไป
คือหนวดใช่ปะ
ราคา
พนะ หวังวะ
เจ็ดสิบห้าครับสองร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
มันเดิน หัวมันเดินดี
อ่ะไปมา
บ่ผ่านครับของทีมงานครับ ออก
ต่อไปบ้างนะครับ
สองร้อยห้าสิบแปดครับ
หลายที่เลยไงครับเพิ่น ชื่นใจจะเพื่อให้พี่น้องออกมาเลยเพื่อสาม
เอาคลิปนี้ไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบั้งไฟอีสานเหนือนะครับ บั้งไฟของ อีสานตอนบนครับ เอาคลิปนี้เอาไว้สำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
สามกำไรไปรอแล้วก็ออกมา